สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ออร้อยนะครับ V.1 นะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าและผลิตภัณฑ์การใช้งานไม่ได้ชักชวนและการลงทุนแต่ในการลงทุนมีความเสี่ยง อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสอง เป็น อี พี ที่ หกร้อยแปดสิบสาม นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าว Binance ประกาศจาก Binance นะ ที่จะดิฟเหรียญหรือถอดเหรียญออก สาม เหรียญนะ ก็มี Gala นะ มี Zilliqa แล้วก็ VeChain นะ ตามที่ Binance เขาประกาศเนี่ยเขาก็จะถอดออกจาก Binance Future นะ พร้อมเหตุผลที่เขาให้เข้ามาคร่าวๆนะ อ่ะกระดานเทรด Binance นะ กระดานเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลกก็ได้ออกประกาศนะ จริงๆก็จะมีประกาศมาเรื่อยๆนะ ต่างๆ โดยให้เหตุผลหลายสิ่งหลายอย่างนะ ดันดิฟเหรียญ เอาคอยจำนวน สาม เหรียญออกไปจาก กระดานเทรด แต่ว่าถ้า spot เนี่ย spot ก็ยังเทรดได้ margin อ่าไม่มั่นใจแต่น่าคิดว่า margin ก็ยังเทรดได้นะ น่าจะถอดจาก future นะ อ่าสำหรับได้แก่ Gala Zilliqa แล้วก็ VeChain นะครับ โดยทั้งหมดจะถูก เปิดอยู่จนบังคับปิดนะอ่าหมายถึงเรียกแบบคนที่เล่นอยู่นะ ผมอยู่ในกลุ่ม Gala ก็โอดโอยกันบังคับปิดนะ โดยเปลี่ยนจากอัตโนมัติจาก future นะครับอ่าบนคู่เทรดเนี่ย Gala ก็เป็น ยู เอส ดี นะ Zilliqa ก็เป็น ยู เอส ดี แล้วก็ VeChain ก็ ยู เอส ดี นะที่บังคับปิดนะ Binance Future ได้ให้คำแนะนำสำหรับการซื้อขายว่าผู้ใช้งานเนี่ย position ที่เปิดอยู่ทั้งหมด ก่อนช่วงเวลา diff เนี่ยเพื่อหลีกเลี่ยงบังคับการปิด position นะครับ บน Binance Future อาจจะเป็นมาตรฐานป้องกันสัญญาการซื้อขายล่วงหน้าคือ นะ คอยขีด M นะอ่าสัญญาก็จะเป็นคอยทั่วๆไปคู่เทรด Gala ยู เอส ดี Zilliqa ยู เอส ดี แล้วก็ VeChain นะเพื่อป้องกัน ลูกค้ากับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากตลาดแต่อย่างใดก็ตามออยคอยทั้งสามนะ จะถูกเพิกถอนให้มีการซื้อขายใน ตลาด spot หรือไม่ก็อีกพิจารณากันอีกทีนะเขาก็ยังยังแต่คิดว่าไม่ถอนน่าจะถอนเฉพาะ ตัว future เฉยๆนะครับอ่าก็จะเป็นในถอนเฉพาะสัญญาล่วงหน้าเฉยๆนะโอเคขอบคุณที่ติดตามและรับชมผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสอง เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย